สบายดียามเช้าเนาะ มื้อนี้กะบ่าวน้อยสิพาพี่เพื่อนมายามกับดักหนูเนาะ ใส่กับดักหนูพุก ใส่ไว้แต่วาน บ่ฮู้ว่าสิหมานบ่หรือบ่เนาะ ตอนเช้าก็เลยออกมายามเบิ่ง ว่ามันสิหมานบ่หรือแนวใดเนาะ ติดตามไปเบิ่งนำกันเลย ปัจจุบันนี้ก็หากะ 6 โมง 30 นาทีเนาะ ใส่กะลับหรือกับดักไว้ประมาณ 11 หลางนี่แหละ ว่ามันสิหมานบ่แนวใด คันบ่หมานกะ <laughs> กินหมากแฮ้ว <laughs> นะ แต่ว่าสงสัยสิลงหลายกว่า <laughs> เพราะว่าเฮาบ่ได้เอาเครื่องหมายมาไว้เนาะ <coughs> กะเลาะๆไปเบิ่ง หนูพุกหลายเด้ มันหากินลำมันต้น หากินหัวมันสำปะหลัง มันหลาย ยอมรับว่าหลาย แต่ว่ามันสิเข้าบ่กับดักเฮา <laughs> เนาะ มันสิเข้ากับดักเฮาอยู่บ่แหละ เท่านั้นเนาะ มื้อวานนี้ก็ขุดเอาอยู่นี่ ขุดเอาหัวมันอยู่หั่นเนาะ ขุดเอาอยู่หั่นแล้วก็มาใส่อยู่นี่ บ่มีหยังกิน ยังคือเก่าเนาะ ยามมาแล้วสองหลาง ยังคือเก่า ยังบ่มีหยังกินเนาะ เดี๋ยวสิกู้ไปยามหลางอื่นต่อเนาะ ยามมาแล้วห้าหลาง ยังบ่ติดจักโต <laughs> โอ้ย หมานอยู่บ่ <coughs> ยังบ่ทันติดจักโตพี่น้องเอ้ย ยามลุ้นลุ้นลุ้นต่อไป มันต้องมีสักหลางละวะ <sighs> หนูนี่มันฉลาดโพดบ่หรือว่าแนวใด ลุ้นต่อไปอีก คันบ่ถืกกะมื้อแลงยังมาสลั่นเอาใหม่ <coughs> นี่หลางนี้กะ ฮูมันลงนี้นี่ เฮาใส่กับดักบ่ถืกนี่ โอ้ย มันเป็นแนวใด มันบ่กินบ่หรือว่าแนวใด <laughs> กลางคืนหลายเด้ ทางหนูจนวุ่นวายแล้วนะ แต่มื้อแลงสิมาต่อเอา คันมันบ่กินมื้อนี้ก็มาต่อเอา เอาตอกมาสลั่นเอา ลองเบิ่ง ลางเทื่อมันเข้า ลางเทื่อมันเข้า สิเอาตอกมาสลั่นเบิ่งแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวนี้ฮะ งงแล้ว <laughs> หากับดักเจ้าของบ่เห็น <laughs> โอ้ สอง หาก็ได้หก ยังอีกห้าหลางมาเลย โอ้ ถิ่มกับดักบ่ลำแล้ว <laughs> ย่านแต่หากับดักบ่เห็นบาดนี้เนาะ ฮะ ลุ้นไป ลุ้นไป ลุ้นกับดักไปเบิ่งนำกัน โอ้ หากับดักก็บ่เห็นพี่น้องเอ้ย <laughs> ยังอีกสองหลาง หนูแก่ไปทางใด โอ้ย คือว่ามัดคักละ พัดหาพัดบ่เห็นบาดนี้ โอ้ <coughs> เจ้าของคิดว่าเจ้าของมัดคักแล้วเด้ มันหากับดักพัดบ่เห็นบาดนี้ อ้าว ไปทางใด เบิ่งมาทางหนูนี่ ส่ำแต่ทางรถไฟ <laughs> โอ้ โอ้ เบิ่งมันควัดกินหัวมันสำปะหลัง พี่เพื่อนคนใดมีวิธีเอาเนาะ เกี่ยวกับหนูพุกแนะนำบ่าวน้อยมาได้เด้อ ว่าสิเฮ็ดวิธีใดอย่างใดมันเนาะ รู้สึกว่าหลายขนาดหนูแถวนี้ หลาย หนูหลาย แต่ว่าเฮาบ่ฮู้วิธีเอานะ นี่เบิ่งทางมันมานี่ โอ้โห เก่งม่องๆ มา พี่ๆ เพื่อนคนใดฮู้วิธีก็ <coughs> คอมเมนต์มาบอกบ่าวน้อยได้เนาะ นี่คือทางหนูพุกเด้อนี่ นี่มันไปในนี้แล้วได้ หลายหนูพุกยอมรับหลาย แต่เฮ็ดไดอย่างใดมัน หลางนี่ก็บ่ถืก สิหมานอยู่บ่จักหลาง <laughs> เห็นมันละพี่น้องเอ้ย มันแก่ มันลากไป ลูด <coughs> หนูใหญ่โพด กับดัก 11 หลาง กินหมากแฮวมื้อนี้ <laughs> ตะเว็นก็ขึ้นมาแล้วพอ กินหมากแฮว บ่ได้สักโต มันแก่ไปสองหลาง ลูด มันแก่ไป หนูใหญ่ มันบ่ตาย มันแก่ไปได้สบาย จักสิเฮ็ดจั่งใดวะ โตใหญ่เข้าไปมันก็ อันนั้นมันลูด มันแก่ไป หมุนไวหมด นำหาเห็นจนได้เนาะ กะคลิปนี้ก็เอาส่ำนี้เนาะ ลองพี่ๆ เพื่อนหาวิธี ไผมีวิธี เอาหนูพุกเนาะ หนูพุกตามสวนมัน มันเป็นป่าหญ้าสวนมันสำปะหลังเก่าเนาะ แต่ว่ามันก็ยังมีต้นที่ว่ามันหลงเหลืออยู่นี่นะ มันก็มาควัดกิน พี่เพื่อนคนใดฮู้วิธีเอาเนาะ คอมเมนต์มาบอกช่วยบ่าวน้อยแหน่เด้อ เดี๋ยวบ่าวน้อยสิไปทดลองเบิ่ง แล้วก็ถ่ายคลิปวิดีโอให้พี่เพื่อนได้เบิ่งเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอขอบใจพี่เพื่อนที่ติดตามรับชมเนาะ แต่ต้นจนจบ ขอขอบใจ